แดม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องมิกิมิลินแฟมิลี่นะคะ
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ชาบูอูดนะคะ
ค่ะ อ๋อ เอ่อที่ชาบูอูเป็นต่อเนี่ยหัวละร้อยเก้าเก้าเท่านั้นค่ะ แล้วก็เข้าโครงการคนละครึ่งด้วย ก็ครึ่งหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ไม่รวมน้ำนะคะ น้ำ refill อีกคนละยี่สิบเก้าบาทค่ะ ทาแดมทาแดมทาแดม เราเรียกสองน้ำนะคะ
ตะเกียบ
อ่า
ตะเกียบ
ค่ะน้องมิลินกินอะไรอยู่คะ
นมต้มค่ะ
นมส้มอ๋อกินกินบะหมี่แล้วป๊าป๊าให้กินนมเอ่อดัชมิลได้แล้วใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะไหนชูให้ดูหน่อยสิกล่อง โอ้ อร่อยมากเลย
คือชามบะหมี่นี้หมดจริงเปล่า
จริง มีเกลี้ยงเลยค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมค่ะ
น้องมิกิก็หมดนะคะ อร่อยมากไหมคะ
แต่
อร่อย เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
แต่ แต่ว่าตอนนี้หนูยังไม่ได้กินอะไรเพิ่มอีก
อ๋อ อยู่ในหม้อค่ะกำลังต้มให้อยู่นะคะ รอสักครู่ค่ะอ่าไหนทานอะไรเอ่ยเอ่ย หมู นุ่มใช่ไหมคะ หมูใบพายเอ่ย ส่วนน้องมิลินนะคะ
ลูกชิ้น
ชอบ อ่า ลูกชิ้นเอาเต้าหู้ปลา อ่า แล้วก็นี่ด้วย เห็ดนะคะใช่ไหมคะหนูชอบทานเห็ดใช่ไหมคะ เห็ดอร่อยมากไหมคะ อืม อร่อยมากเลยเนาะทำกิจกรรมอะไรคะ
ทำกิจกรรมเด็ดผักค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ ระหว่างทานก็ให้เด็กๆนะคะ ช่วยเด็ดผักนะคะ แต่ไม่ให้ลงหม้อนะคะ เพราะเดี๋ยวจะร้อนให้เด็ดใส่ตะกร้าก่อนแล้วเดี๋ยว คุณพ่อคุณแม่จะหยิบลงใส่หม้อกันนะคะ
เพราะว่า
กันน้ำกระเด็น
กันน้ำกระเด็นค่ะ ใช
เพราะว่า
่
ไม่งั้นเดี๋ยวเด็ก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเด็ก เกินเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเด็ก
จะร้อนใช่ไหมคะ
ร้อนแล้วก็ไหม้มือค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลวกมือค่ะ อ่าอ่าตอบทำต่อเลยค่ะ มิลินสนุกไหมคะ
กินค่ะกินนี่อื่น
อ่า ผักบุ้งมั่งผักบุ้งมั่ง นะคะมีกิจกรรมทำให้เด็กไม่เบื่อค่ะ
ทำได้ค่ะ
อ่า อ่า ต่อค่ะ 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 เด็ดกันเข้าไปค่ะ เด็ดแล้วต้องกินด้วยนะคะ ผักนี่ไม่ใช่เด็ด แล้วไม่กินนะคะ
ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากกินแค่ช่วยเฉยๆ
แต่ก็ต้องกินเห็ดเนาะอืม
แต่เราแต่ว่าเรา
อ่า เก่งมากค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ทุกคน สภาพ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องมิกกี้มิลลี่แฟมิลี่นะคะ
หลังจาก อ่า มิกี่คะ ตอนนี้ทานอะไรอยู่ คะไอศครีมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หมดแล้วเนาะอร่อยไหมคะ
ไอติม ไข่กับไอติมเผือกนะคะตอนนี้ผสมสีกันแล้วนะคะ
ผสมสีกันแล้ว อิ่มไหมคะ
อิ่มแล้วค่ะ
น้องมิลินกินเห็ดไปน่าจะประมาณ เอ่อ กี่ขีดได้เนี่ยนับไม่ถูกเลยเยอะมากเลยนะคะ มิลินคะอร่อยไหมคะเห็ด
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหมคะและนี่คือสภาพนะคะ
เห็ดหล่นเลยเต็มไปหมด
อ๋อเต็มไปหมดเลยนะคะเยี่ยมค่ะ